ห้วยตาโบ ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี สถานที่แบบนี้นั่นแหละ ที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ชวนลูกหลานลูกศิษย์ญาติมิตรคนสำคัญ ของมูลนิธิสื่อตะวัน ไปร่วมสบตาดวงตะวัน ด้วยกัน อย่างน้อยสักปีละครั้งในแต่ละปี นัดปีละสามครั้ง เพื่อจะได้เป็นคนสำคัญกันจริงๆ มีสิทธิ์บริหาร มีสิทธิ์อยู่อาศัยทำกินบนที่ดินของมูลนิธิสื่อตะวัน ที่อยากให้มาเห็น ก็เพราะมันเป็นธรรมชาติครับ